สวัสดีครับ สำหรับบทนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเรื่องของการจัดการเสียงในโปรแกรม Kinemaster ก่อนอื่นนะครับเรามาดูเสียงของ ไฟล์แต่ละไฟล์นะครับของคลิปวิดีโอนะครับ ลอง play ดูนะครับ อ่าอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงที่มากับวิดีโอนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่เราไม่ใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะปิดมันได้นะครับ โอเค นะครับวิธีการปิดนะครับก็ กด คลิกที่ตัวไฟล์วิดีโอนะครับแล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ อ่า ก็กดปิดนะครับมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับโอเค ไฟล์อื่นๆแล้วก็สามารถที่จะปิดได้หมดเลยนะครับโอเคแต่ต้องปิดทีละไฟล์นะครับ อ่าโอเคผมปิดไปแล้วนะครับอันนี้สำหรับเสียงที่เราอ่าเสียงที่มากับวิดีโอนะครับเราจะปิดให้หมดนะครับต่อไปนะครับวิธีการใส่ซาวนะครับ ไปอยู่ตรงไปตรงนี้นะครับอ่าลองมาดูตรงนี้นะครับ อ่าลองคลิกดูนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาใส่ตัวซาวเสียงนะครับอ่าไปตรงนี้นะครับ โอเค อ่าเอา โอเคอ้าวกดบวกแล้วก็ใส่มาเลยนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับอ่าลองมาดูนะครับว่าเสียงซาวของเราเนี่ย อ่า จะประมาณไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราจะปรับซาวเสียงนะครับลองเข้าไปดูนะครับอ่าในช่องนี้นะครับก็สามารถที่จะปรับให้มันเบาลงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราใส่เสียงซาวเนี่ยก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับให้มันให้มันมี เป็นคล้ายๆเสียงคลอนะครับ ในส่วนของ คอมเพรสเซอร์นะครับก็ไม่ต้องไปใช้มันนะครับก็แค่ปรับให้เสียงเนี่ยไป ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาแค่นั้นเองครับผมอันนี้ไม่ต้องใช้นะครับปกติก็ไม่ได้ใช้นะครับ เสียงซาวลอง play ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าก็จะมีเสียงเสียงซาวแบบเบาๆนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับโอเค ต่อไปนะครับกรณีมีเสียงบรรยายนะครับ นะครับอ่ะเสียงบรรยายเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัดตรงนี้เลยนะครับโอเคนะครับอ่ะลองดูนะครับ อ่าตรงนี้ มันให้เราบันทึกได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองบันทึกดูนะครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับโปรแกรม Kinemaster นะครับ ในการตัดต่อวิดีโอกับโทรศัพท์มือถือของเราเองนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองเพลย์ดูนะครับ ว่าระหว่างเสียงที่ผมบันทึกเมื่อกี้กับเสียง ซาวนะครับ จะออกมาประมาณไหนนะครับ ซึ่งเสียงซาวผมได้ปรับแล้วนะครับ ก็คล้ายๆลักษณะว่าเป็นเสียงคลอนะครับ โอเคนะครับ ลองลองเพลย์ดูนะครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับโปรแกรม Kinemaster นะครับ ในการตัดต่อวิดีโอกับโทรศัพท์มือถือของเราเองนะครับ และก็ส่วนต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงเราจะใส่พวกเสียงเอฟเฟกต์นะครับ คล้ายๆแบบเสียงตกใจ เสียง เบรกรถอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ไปตรงนี้นะครับ เป็น Sound Effect นะครับ อ่า มันก็จะมีให้เรานะครับ อ่า คล้ายๆอย่างนี้ อ่า อ่า เดี๋ยวผมจะลองเอาสักหนึ่งเอฟเฟกต์นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ อ่า เอฟเฟกต์ sound ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ระหว่าง ไฟล์วิดีโอนะครับ อ่า เดี๋ยวลอง play ดูนะครับ ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับ
โปรแกรม
อ่า Sound Effect เมื่อกี้ก็จะปรากฏขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการจัดการ เสียงนะครับ ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยได้ใส่เอฟเฟกต์ ในตัวของเสียงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเสียงปกติก็จะมาในลักษณะของความสมบูรณ์ของมันอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นเสียงเอฟเฟกต์เสียงบันทึกเสียงอะไรต่างๆนานานะครับ อ่าโอเคนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเราจะบันทึกเสียงบรรยายจริงๆเนี่ย ผมแนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีห้องอัดดีๆนะครับ เราก็ควรที่จะอัดในห้องอัดนะครับ เราใส่ เสียงซาวเสียงบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เรามาดู การ fade เสียงนิดนึงนะครับ ปกติเราจะใส่ fade เสียงนี่ก็คือช่วงเริ่มต้นกับช่วงท้ายนะครับ เพราะเสียง fade นี่ก็คือว่าเวลา ก่อนที่เสียงจะขึ้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆ fade ค่อยๆเปิดเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ วิธีก็วิธีการก็คือเปิดตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็เราใช้ปุ่มบวกนะครับ เช่นประมาณนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ อ่านะครับ ก็เสียงตรงนี้นะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ ช่วงสุดท้ายก็เหมือนกันนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ ช่วงท้ายเราก็ปรับให้มันดาวลงนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเสียงซาวก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะจัดการเฟดเสียงได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับลงมานะครับโอเคนะครับ เพิ่มปุ่มนะครับแล้วก็ปรับเฟดลงนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการจัดการเสียงนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับบทต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ